สวัสดีครับ
ลืมปิด
มื้อนี้ผม <laughs> บ่ได้ใส่หยังใส่แม่มะลิครับ ด่าผมหลายผมก็เลยใส่แม่มะลิหั่นหอม แม่มะลิก็เลยให้ผมก็เลยสะใจ <laughs> เว้าเล่นเด้อครับเด้อ แม่มะลิหั่นหอมมันก็แสบตาเป็นธรรมดา เอาแม่
แซ่บ
แม่สิมายำ
ตำตำ
เออตำบ่แม่นยำก็คล้ายๆยำแม่นบ่แม่แต่ว่าแม่สิตำเอา
อืม ตำใส่โคกเอา
จ้าตำใส่โครก กะ ตำ อะไรนะ
หมูยอ
หมูยอ นะครับส่วนผสมของเราก็มีมะเขือเทศหอมแล้วก็ ผักชี
ผักชีบ่ได้ใส่ตอนตำแล้ว
จ๋อใส่ตอนตำแล้วครับผมก็บ่ฮู้ ก็มี น้ำ
น้ำเชื่อม
อันนี้น้ำเชื่อม
ชูรสน้ำปลา
ชูรสน้ำปลาบักนาวนะพี่น้องกับบักพริก
น้ำมะนาว หอมแดง มะเขือเทศ
จ้ะ ให้มึงแม่ตำเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ
หมูยอที่ น้องบีเอาให้นะ แฟนคลับแม่มะลิ เพิ่นอยู่ ใกล้ๆกันกับหม่องเฮ็ดงานแม่มะลิ เพิ่นก็ ขอขอบคุณครับเนาะเพิ่นก็ยังใจดี เอาหมูยอให้ ก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งว่า ตำหมูยอเด้อ
อ่ะ
เราก็สิเป็นน้องตากล้องแล้วเนาะ
เป็นน้องดอก
น้องบี
เป็นลูกได้พุ่นล่ะ
โอ้ยเว้าไปทั่ว
เอ้า
เฮาเพิ่ง
เท่าใด
20กว่าเอง
โอ้ยฝากธนาคารไว้20กว่าบ่10กว่า
จ้ะเว้าเล่นเด้อครับ กะ เบิ่งวิธีตำ กะตำ สิยำก็ได้ ก็ แต่ว่าแม่ใส่ว่าตำเอา
ตำนั่นแหละมันจังแซ่บมันจังเข้ากัน
ผมว่าตำนี่แซ่บกว่าเดะ
เข้าเนื้อเข้าหยังหมดนะ
เฮาบ่ได้ตำถึงกับ โอ้ย หมูแตกเนาะ <laughs> เอ้ยบ่ได้ตำถึงกับว่าหมูยอแตกโอ้ยแสบตาอีหลีครับ
แซ่บแล้วว่ากันไป
โอ้แสบตา
ใส่น้ำบักนาวเด้อพี่น้อง
จ้ะใส่น้ำบักนาว
ตากวางค่าจะแสบตา ลืมบอก ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา น้ำกระเทียมดองใส่บ่เฮ้ย บ่ต้องใส่นะ
บ่ใส่ ใส่หรอก
ใส่น้ำเชื่อม
ใส่น้ำเชื่อม
ที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว
ถ้าบ่กินก็บ่ต้องใส่
ไผบ่กินก็ใส่ เฮามีน้ำเชื่อมอยู่แล้ว
เออ
ไผบ่กินก็
ใส่น้ำเชื่อม
จ้ะ สีสัน น้ำเชื่อม
เนื้อกึบเลย
น้ำเชื่อมแม่ก็ต้มเองพร้อมเด้
ต้มเอง
เอาซื้อน้ำตาลมาแล้วก็ต้ม เคี่ยวดีๆนะมันว่าเฮ้ย
น้ำตาลมะพร้าวเด้มันน้ำตาลทราย
อ๋อ อันนี้น้ำตาล
ตาลมะพร้าว
เพิ่นแต่ก่อนมันเป็นน้ำตาลปี๊บ
บ่แม่นน้ำตาลปี๊บมันเป็นเหลวๆอันนี้มันเป็นก้อนหอมๆนะ
เจ้ อ๋อก้อนสีขาวๆนั่นบ่
เขาเอิ้นออกสิคือน้ำอ้อยแหมเพิ่นเอิ้นน้ำตาลมะพร้าว
จ้ะเข้าใจเข้าใจ
น้ำตาล
นี่แม่
ยั่วให้มันเข้ากันพี่น้อง
ยั่วให้มันเข้ากัน
จะไปตำแห้งแล้วมันสิฟงสิตา
เออตำแห้งกับ เป็นไงชิมเมืองแล้ว ไหน
นัวบ่ ใส่น้ำปลาบ่ พอเนาะ
สุดยอด ใส่ผักลงไปพี่น้อง นัวเหย่าให้เข้ากัน
โอเค
โอเค แม่ชิมรส สุดยอดแล้วก็เทใส่จานเนาะ จ้ะ เฮ็ดบ่ยากครับเฮาไปหาซื้อหมูนำ เซเว่นมายำโอ้ยหมูยอนะครับ
ลวกก่อนลวกก่อน
ลวกก่อนนะพี่น้อง ลวกให้มันร้อนให้มันนิ่ม ก็ได้แล้วแม่ชิมให้เบิ่งแหน่แม่ ว่ารสชาติมันแซ่บบ่
นี่ตำหมูยอ
สมคำร่ำลือ จ้ะ ถ้าผู้ใดพ่อบ้านไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆอยากเอาใจพ่อบ้านเนาะ
กับแกล้มก็ได้
เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เลาแกล้มเบียร์แกล้มเหล้า โอ้ รับรองครับพ่อบ้านยิ้มแป้นเลยนะเมนูนี้เนาะแม่เนาะ กะขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง สิเฮ็ดเป็นกับแกล้มพ่อบ้านก็ได้ อ๋อ นี่ผักนำ เนาะครับเนาะก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ก็ลองไปยำกินเบิ่ง งานวันกง
พี่น้อง
งานวันกงวันเกิดก็ยำกินได้เนาะแม่เนาะ เอ้ย ตำกินได้ มันก็คล้ายๆยำนะ
คล้ายยำล่ะ แต่ว่าอันนี้มันสิรสชาติ
จ้ะ มันสิ
จี๊ดจ๊าดกว่า
มันสิเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อกว่า
จ้ะ คล้ายๆยำพี่น้อง บ่แม่นว่าดัดแปลงเอา โอเคครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย